พยายามที่จะช่วยลูกบ้านทุกคนนะคะหัวหน้าทำสวัสดีค่ะมา เพิ่งส่งเสียงนะคะคุณตาขอร้อง ยายดาวตอบกับคุณลำเพียรมาเพิ่มพลังนะเพื่อนก็อาจจะไม่รู้ และ ก็อาจจะมีเพื่อนๆเราขึ้นเวลาเดียวกันก็มี เพื่อนๆก็ แต่ว่าไปพบคุณยายอินเตอร์แต่ ตี 5ทุกวันค่ะตี 5ทุกวันถามคุณยายอินเตอร์มันจาคีรีนะคะคุณสำลิดอยู่อำเภอชนบทขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันเนาะ คุณมนทิพย์คุณสำลิดพูดทำหน้าที่เราไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับการที่ เราผ่าน 60,000 นาทีแล้วห้องข้างในเนาะห้องข้างในไลฟ์สด แต่วันนี้พอโทรถึงหัวหน้าแล้วก็ จัดเลยก็ทำไมคนก็จะสงสัยนะคะว่า มาไลฟ์ทำไม นะคะ อยู่ในนี้เขาก็เก็บนาทีนะคะไลฟ์เก็บนาทีไลฟ์สะสมนาที แต่คุณพี่เสงี่ยมก็ยังไม่ได้เล่าให้ฟังนะคะประธาน หัวหน้ามาเป็นประธานให้กำลังใจเนาะ ดีต่อใจมากๆเลยค่ะวันนี้ดีต่อใจมากๆเลยอยู่ประจำ ทำอยู่ประจำส่งคลิปอยู่ประจำนะคะ เราก็อยาก <laughs> รายงานตัว AI เปลี่ยนเวลานะคะ AI เปลี่ยนเวลาจาก 2 ทุ่มนะคะมาเป็นพูดคุยหรือว่า ทักทายกันคิดถึงกันก็ให้มาเวลา 5 โมงเย็น มาเพิ่มพลังบวกให้เหมือนเดิมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณลำเพียรมาเพิ่มพลังบวกให้เหมือนเดิม คุยกับเพื่อนบ้านเรา ตรงๆเลยนะคะเนี่ยมาตรงๆเลยแต่ทุกวันก็จะคุยแต่กับเพื่อนเก่าหน้าแล้วก็ ลงเลย <laughs> ปรึกษาหัวหน้าแล้วก็ขึ้นเลยค่ะนะคะท่านผู้ชมจ๋าอาจจะยังไม่มีความรักจากรอบ 4 โมงเช้ากับรอบ บ่าย 2ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นรอบ 2 ทุ่มหนึ่งนะคะ ก็เลยมาเปลี่ยนจากรอบ ก็เลยมาเปลี่ยนจากรอบ สองรอบนั้นนะคะรับชมรับฟังอยู่ขณะนี้ ขอสวัสดีทักทาย วันนี้แม่เสงี่ยม ส่วนผสมผสานนะคะเพราะฉะนั้น ก็ดูผ่านไปอีกผ่านไปอีกก็เลยเป็นหลายคนไป เวลาเราเนี่ยเวลาเรามันก็ยืดไปอีกเราจบ 60,000 นาทีแล้วก็เลยมาเลือกเอาเวลา 2 ทุ่มนี่เป็นที่มาของเวลา 2 ทุ่มนะคะ นี่เป็น นะคะก็คิดอย่างนี้แหละค่ะคุณหัวหน้าจ๋า สวัสดีค่ะพี่น้อย สวัสดีค่ะพี่น้อยนะคะ <laughs> หน้าสดสดมันๆเลย <laughs> นั่งทำงาน <laughs> นั่งทำงานนะคะ เพื่อนๆเนี่ยนั่งทำงานเพิ่งส่งงานนะคะยายดาวทักทายคุณนันนะคะ พอบอกว่าเอาเลยพี่เสงี่ยมมาเลยขึ้นเลยบ้าง ลืมเลยลืมแม้กระทั่งเอฟเฟกต์ลาโค้ดห้ามแล้วก็เพื่อนเราก็ คงไม่มีใครเข้าไปใช่ไหมคะ แม่เสงี่ยมก็เลยจะไม่มีโอกาสจะพูดคุยไป เหมือนกับว่าพูดคุยกับ AI นะคะพูดคุยกับ AI ขอรายงานตัวต่อ AI นะคะไม่พูดเหรียญเนาะพูดเรื่องเซนจากที่เราได้หลายเซน3วัน 3 วัน 1 3 วัน 1 เหรียญโอนั้นก็โอนอยู่ประจำ ทำอยู่ประจำส่งคลิปอยู่ประจำนะคะ เราก็อยากเลิกหรือยัง <laughs> เลิกทำหรือยังหรือว่าทำต่ออยู่เนาะเราก็จะสงสัยอย่างนี้ใช่ไหมคะ นานนะ3 เดือน4 เดือนจนเดือนที่ 4ถึงมาเข้าใจในเรื่องราวของสตรีม เลยมาเร่งทำ3 อาทิตย์นะคะค่ะ ก็จะเปลี่ยนเวลาออกมาค่ะท่านผู้ชมจ๋า เปลี่ยนเวลาออกมาจ้ะ เพราะว่า เราเองก็ ยังไม่ได้เคยขึ้น5 โมงมากเลยนะคะ คุณกมลที่บอกอยู่อำเภอชนบทจ้าโอ้ยใกล้กันเหลือเกิน ใก <laughs> ล้กันเข้ามามากๆเลยโดยที่ว่า รายงานตัวนะคะเนาะ รายงานตัว แล้วก็ จะส่งและโทร ทันทีเลย <laughs> นึกได้ก็โทรทันที พอนั่นก็ยก จัดการโทรศัพท์เลยว่า คือดีดีเลยอยากให้อยู่ตามระบบจะทำให้ถูกตามระบบนะคะพยายามที่จะทำให้ถูกตามระบบทุกอย่าง อย่างที่ส่งคลิปนี่ส่งงาน16คลิปนะคะ เราก็จะดูเพิ่มไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ ให้ได้โฆษณาเนาะก็จะให้เพื่อนหน่อยนะคะสร้างรายได้นั้น จากที่เราได้หลายเซนเนาะพูดถึงเรื่องเซนก่อนไม่ถึงยังไม่เป็น เราก็ไปหาเพื่อนเก่าไม่ได้เนาะเพื่อนเก่าเข้ามาอย่างเงี้ย สู้เรามาดูกันอยู่กลางวันดีกว่าเข้าระบบนะคะทำให้เข้าระบบไม่ผิดต่อระบบนะคะทุกอย่างเราก็ ไปมาปรึกษาท่านผู้ชมจ๋า นี่เขาก็บอกว่าบางทีนะคะบางทีคนที่มาสนับสนุนเรา คุณแม่เสงี่ยมนะคะสวัสดีค่ะนะคะคุณสำลิดก็บอกสวัสดีค่ะกับคุณลำเพียรด้วยเนาะ จากที่เคย จากที่เคยขึ้น2 ทุ่มนะคะ วันนี้จะขอเปลี่ยนมาเป็นเวลา 5 โมงเย็นที่บอกว่าวันหน้าจะมาอยู่ด้วยนานๆนะคะ วันนี้ไปสวนก่อน โอ้ยไปสวนไปทำอะไรปลูกอะไรคะจำเป็นก็ได้ไม่ถึง แล้วมีมาคุยกับ คุณยายไฝบอกว่ายายไฝสายลุยพูดว่า ยกตัวอย่างขึ้นพอมาเปลี่ยนเวลาจากหัวหน้าแนะนำมานี่เนาะ ก็มีเพื่อนเข้ามานี่แหละค่ะ เราเป็นอะไรที่อบอุ่นมากเวลา5 โมงเย็นนะคะ วันนี้ยังเป็นอะไรที่แปลกๆอยู่ เพราะว่า นะคะ เพราะว่าเราก็ ฟังตามระบบนะ นโยบายระบบบ้านเราบอกว่ากลางคืนนะให้ไปชมคลิปเนาะสวัสดีค่ะที่เข้ามา ให้กำลังใจเนาะคะ วันนี้เป็นวันแรกเนาะค่ะคุณหัวหน้าเนาะ16 คลิปนะคะ เราก็จะดูเพิ่มไปดูเพิ่มไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะ ให้ได้โฆษณาเนาะก็จะให้เพื่อนใช่ไหมคะ ก็คิดอยู่มาคิดอยู่ตลอดนะคะ คิดถึงคำหัวหน้าแนะนำอยู่ตลอดนะคะ ก็ดีใจที่ เรามีหัวหน้าสักนะคะ เพราะว่าเราก็ ฟังตามระบบนะ นโยบายระบบบ้านเราบอกว่ากลางคืนนะให้ไปชมคลิปเนาะดีงาม ดีงามเลย คุณสำลิดบอกว่าดีงามเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ธรรมชาติเลยค่ะ หน้าก็สดสดธรรมชาติเลยหัวหน้านั้น บอกว่า คุณนันก็บอกว่าสวัสดีค่ะ คุณพี่สำลิดนะคะคุณโอ้ยเพื่อนบ้านเราอบอุ่นอบอุ่นนะคะ ที่พูดถึงว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันเป็นคำที่ว่าดีต่อใจค่ะ ดีต่อนั้นก็สวัสดีคุณพี่สำลิดนะคะคุณสำลิดบอกว่ากลางคืนดูคลิปกันนั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละค่ะ คุณสำลิดจ๋ารับชมรับฟังอยู่ขณะนี้ ขอสวัสดีทักทาย วันนี้แม่เสงี่ยม ส่วนผสมผสานนะคะก็ทำไมคนก็จะสงสัยนะคะว่า มาไลฟ์ทำไม นะคะ อยู่ในนี้เขาก็คิดว่าตัวเองว่างนะคะ ตัวเองว่างเวลานั้นก็เลยมาขึ้น2 ทุ่ม แต่หลังจากที่เราทำงานมาเพิ่มพลังบวกค่ะ ขอบคุณค่ะคุณสำริด คุณนันบอกว่าหัวหน้านันบอกว่าเพื่อนบ้านเราค่ะ จะบอกว่า งานเรายังส่งตลอดอยู่นะคะ งานยังส่งตลอดอยู่ แล้วก็ยังออกมาไลฟ์โอ้ยอบอุ่นจังเลย อบอุ่นจังเลยค่ะหัวหน้านันค่ะ จากที่ไลฟ์อยู่นั้นก็สวัสดีคุณพี่สำลิดนะคะคุณสำลิดบอกว่ากลางคืนดูคลิปกันนั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละค่ะ คุณสำลิดจ๋าไปนะคะ ขอคุณลำเพียรบอกว่าขอตัวเดินทางต่อจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณลำเพียรเห็นซึ่งกันและกันกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่ามีเพื่อนเข้ามา แต่ตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนเข้ามา เราเวลาของเวลา <laughs> 2 ทุ่มอาจจะมีเสียงอะไรเล็กน้อยนะคะ เข้ามาเพราะว่า ทำอยู่ข้างนอกมานั่งอยู่ระเบียงทำอะไรทำงานนะคะรอบหนึ่ง4 โมงเช้ารอบหนึ่งจะ บ่าย